สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวกีฬากับดิฉันวนิดาอัมภัยพรค่ะ ทีมตบสาวไทยก็สามารถเก็บชัยชนะนัดแรกในศึกวอลเลย์บอล AVC คัพ 2014 ได้สำเร็จ หลังเอาชนะเวียดนามไป 3-0 เซตในการแข่งขันรอบจัดอันดับ 5-8 ค่ะ
การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรายการ AVC Cup 2014 ที่เมืองเซินเจิ้นประเทศจีน ทีมสาวไทยดีกรีแชมป์เก่าและแชมป์เอเชีย 2 สมัย ที่ยังไม่ชนะทีมใดเลย จาก 2 นัดที่ผ่านมา ลงสนามในนัดจัดอันดับ 5-8 เกมนี้โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอน ส่งผู้เล่นหลักครบทีมในชุดแรกนำโดยวรรณาบัวแก้ว อัชราพรคงยศ กนิกาทีประโชติพรพันธ์เกิดปราดและหัตถยาบำรุงสุขปรากฏว่าใน 2 เซตแรกทั้ง 2 ทีมเล่นกันได้อย่างสูสี และเป็นสาวไทยที่เล่นได้ดีต่อเนื่องเอาชนะเวียดนามไปก่อน 2 เซต 25-23 25-22 มาในเซตที่ 3 แม้ว่าเวียดนามจะเป็นฝ่ายนำมาตลอดแต่สาวไทยก็ยังฮึดสู้ก่อนแซงกลับมาเอาชนะเวียดนามไปได้ 27-25 ทีมตบสาวไทยเก็บชัยชนะนัดแรกในรายการนี้ได้สำเร็จโดยในวันพรุ่งนี้สาวไทยมีโปรแกรมพบกับคู่ปรับเก่าไต้หวันในนัดชิงอันดับ 5 หลังจากนัดแรกที่เจอกันมาสาวไทยแพ้ไต้หวันไป 2-3 เซต